สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาประกอบชุดน้ำ 1,200 บาทกัน เหตุมันเกิดจากผมนั่งหาของเล่นใน Shopee และอยากรู้ว่าชุดน้ำเดี๋ยวนี้ถูกสุดมันเท่าไหร่ ผมก็หาเข้าไปว่าชุดน้ำแล้วก็ได้ชุดนี้มา 1,200 บาทได้น้ำเปิดทั้งชุด พร้อมประกอบพร้อมใช้นะฮะใครที่อยากจะดู unbox แบบเต็มๆนะแกะกล่องแบบเต็มๆ ไปดูในไลฟ์เก่าผมได้กดมุมบนขวาสักมุมหนึ่งนะผมเคยไลฟ์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาประกอบกันนะแต่ก่อนที่จะไปประกอบขอทวนอีกรอบหนึ่งก่อนว่า ในชุดเขามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือหม้อน้ำ1ตอน พัดลม 1 ตัวเลือกสีไฟได้ แล้วก็มีน้ำยาหล่อเย็น อันนี้ก็เลือกสีได้เหมือนกันเหมือนกับสีไฟพัดลม ต่อไปก็คือสายยาง ถังพักน้ำซึ่งถังพักน้ำอันนี้เป็นแก้วด้วยนะครับไม่ใช่พลาสติกเป็นแก้วนะครับอันนี้ ปั๊มน้ำ เล็กๆเหมือนหน้าตาเหมือนปั๊มตู้ปลานะอันจิ๋วเดียวอันแค่นี้เองเนี่ย ต่อมาก็คือบล็อกน้ำนี่ครับจุดน่าสงสัยที่สุดของชุดน้ำนี้ก็คือไอ้บล็อกน้ำตัวนี้นี่แหละมันเหมือนบล็อกน้ำที่เขาไว้ใช้กับพวกแผ่น Peltier พวกอะไรพวกนี้นะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะเอา CPU คอมพิวเตอร์อยู่หรือเปล่ามาดูสเปคเครื่องกันด้วยนะว่าเครื่องที่เราจะใช้ test กันวันนี้มีสเปคอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือนี่นะครับ CPU ของเราเป็น Core i9 10900 ใช่ครับผมจะลองชุดน้ำ 1,200 บาทกับ CPU i9 RAM 16 GB SSD WD SN50 บอร์ด ASUS Z490 i Gaming แล้วก็ประกอบลงเคสนี้นะครับ Corsair Obsidian 250D หรือว่าเล็กแรงดำของผมนั่นเองทำไว้นานแล้วนะครับเครื่องนี้แต่เครื่องนี้ก็ตอนนี้ก็รื้อออกแล้วเตรียมที่ว่าจะประกอบชุดนี้ลงไปประกอบบล็อก CPU กันก่อนนะบล็อก CPU ประกอบได้ด้วยการ ขันขายึดนะเขามีขายึดตรงนี้มาให้2ตัวนะครับเราวิจัยกันไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันยึดยังไงนะเพราะว่าการที่ประกอบชุดน้ำนี้เขาไม่มีคู่มือมาให้เลย ก็คือเราต้องเดากันเองล้วนๆนั่นเอง ว่ามันจะประกอบยังไง แต่ทีนี้นะครับน็อตพัดลมมันเล็กไปมันขันแล้วมันทะลุรูลงไปเดี๋ยวผมไปหาแหวนมารองก่อน Supply ได้จากเราไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็ว่าทำไมตอนแรกมันเปิดไม่ติด supply พังนะครับ โอเค ตอนนี้ติดแล้ว เติมน้ำเพิ่ม นี่ตอนนี้เราก็ปิดฝาได้แล้วในระดับหนึ่ง ใช้ได้ยังไม่รั่วไม่ซึมนะตอนนี้ แต่ผมต้องเปลี่ยน power supply ก่อน เอา power supply ตัวนี้ใส่แทนของเดิมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมา ผ่านไป1วันตอนนี้มันถูกประกอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่าว่าอุณหภูมิจะเป็นอย่างไร บอร์ดนี้มี SSD มี Windows อยู่แล้วนะมันก็น่าจะบูตเข้า Windows เลยไหม โอเค เครื่องบูตได้ปกติดี อย่างแรกเลยครับ Hardware Info Hardware Info ต้องมาแล้วตอนนี้ณจังหวะนี้เปิดขึ้นมา Sensor Only อ่ะโอเค ไม่อัปเดต ไม่อัปเดต ไม่อัปเดตตอนนี้ ไม่ <laughs> เลื่อนลงไป 60 กว่าองศา idle ก็ถือว่าร้อนนะครับ 60 กว่ากับ idle ที่ว่ายังไม่มีโหลดอะไร เดี๋ยวเราลอง Cinebench ดู เปิด Cinebench ขึ้นมา R23 ล่าสุดจากเดี๋ยว <laughs> ก็แค่เปิด Cinebench ก็แดงแล้วนะครับ ขอ single core ลอง single core ก่อนดิ ลอง single core ก่อนว่ามันจะเป็นไง เรายังไม่ลอง multi core เพราะแค่เปิดโปรแกรมก็แดงแล้ว single core ก็น่าจะแดงนะครับ นั่นแหละครับตามนั้นครับ100 องศาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลองขยับบล็อกดูดิ เผื่อมันไม่แน่นไม่อะไรแบบนี้เปล่า ขยับบล็อกแล้วหนักกว่าเดิมอีก จากปัญหาที่เกิดมาเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นที่บล็อก CPU เพราะว่าเจ้าตัวบล็อก CPU มันไม่ร้อนเลย มันไม่อุ่นเลย คือมันอุณหภูมิห้องปกติมากๆนะแต่ซ็อกเก็ต CPU มันร้อนมาก ก็แสดงว่ามันน่าจะถ่ายความร้อนจาก CPU ขึ้นมาที่ตัวบล็อกไม่ทันนั่นเอง แต่ผมก็ดูแล้วชิ้นอื่นน่าจะปกติดีนะเพราะปั๊มน้ำมันก็ทำหน้าที่ของมันน้ำมันก็วิ่ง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 อยู่อย่างนี้หม้อน้ำพัดลมทุกอย่างก็หมุนปกติ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมว่าน่าจะได้ลองเปลี่ยนบล็อกน้ำดู ไปเอาบล็อกน้ำของชุดน้ำจริง ๆ เลยที่แบบว่าขายกันพันกว่าบาทมาลองใส่ดูเปลี่ยนดูแต่อุปกรณ์อื่นยังใช้เหมือนเดิมดูซิว่า temp จะลดลงแค่ไหนแล้วมันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ แต่ยังไงแล้วผมก็ยังมองว่ามันคุ้มอยู่ดีนะครับ 1,200 บาทคุณได้ทั้งชุดยกเว้นบล็อกถังพักกับปั๊มก็คุ้มแล้วอ่ะ1,200อ่ะเพราะเมื่อก่อนมันแพงมากแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเนี่ยปั๊มมันยืนยันว่ามันทำงานได้แล้ว แต่ทนไหมอันนี้ผมก็ไม่สามารถทราบได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้แหละ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันผมเอาบล็อกมาเปลี่ยนนะครับ หาบล็อกที่เป็นแบรนด์เนมมาลองเปลี่ยนดู ก็ไปแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์แดงปลาสวรรค์ redfishheaven.com สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ